วันนี้อยู่กับผมตินกับคุณแชมป์แชมป์มาช่วยตัดไม้หน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปตัดต้นอื่น
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตื้อตึ๊บตึ๊บตึ๊บตื้อ อึ๊บ ได้ไม้เท่าไหร่บอกมาเลยจึ๊บ
ได้มาหนึ่งอันครับ
จึ๊บจึ๊บจื้อ อืม เออ ตัดต่อชึบชึบชึบ จึ๊บโอเคไป ตัดต้นอื่นต่อชวบชวบชวบ
โอ้ยอย่าพึ่ง
เขาเห็นต้นตรงนั้นเพียบเลย แชมป์เร็วๆ
อยู่ไหนครับ เฮือตกเฉย
ตัดไม้อยู่
ต้องตัดตรงนี้
ไป เดี๋ยวแชมป์ไปเกาะต่อ
เขาได้นี้เฉยเลย
เออได้แหละ ต้นไม้ เฮ้ยเหนื่อย มาตัดไปได้กี่อันแล้ว แชมป์เห็นเขาปะ ไม่เห็นแต่เขาเห็นแชมป์อะ มัดคืนอสูร
เออ
ตามมา ตามมา ว้าวตึง เอ้ย
เขาขึ้นไม่ได้ อ้าว
โอ้เร็วๆตามมา
นึกว่ามันเหมือนผ้าสี่สิบสาม
มา
เอ้ยเราด้วยแป๊บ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 
ตามมา จึ๊บ จึ๊บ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 ตัดต้นไม้กันต่อ ตัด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  อืมแชมป์ได้กี่อันละไม้อะ
สิบสอง
เชื่อ ปึ๊บ ก็อยู่เนี่ย โอ้ย อึ๊บ อือ
ได้สิบห้า
อือฮะ ไม่มีทางแชมป์จะได้เยอะกว่า
ก็ไม่มีทาง
แบบ เจ็ดแล้วอะ
แค่สิบเจ็ดเอง
ไป แชมป์ต่อไปเราจะไปเกาะละ
โอเคยี่สิบ
มาหาเขาด้วยก่อน ไม่ต้องตัดแล้วนะไม้อะแชมป์มันเห็นเป็นเหมือนเดิมเหรอ ทะลุไปดิ
หมู่ ยังตัดอีกต้นนึง ไอตินแย่งต้นไม้เขา
เอ้าขุดไม่ไป
ตินตีเขาเหรอ
ตามมา ตามมา ตามไม่ทันด้วยกัน คาบไม้เลย มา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 ตึ๊บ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 
ไม่ต้องเยอะ
เยอะให้หมดเลยไม้
เพราะครับของเขาแล้วตินไม่ต้องครับ
วางทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาคราฟสติ๊กก่อนไปไป ไป กลับเอ้ยตัดไม้ก่อนเมื่อกี้เสียไม้ฟรีเพราะใคร
โอ้โหเขาขาเขาขาไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องตัดแชมป์อ่ะเอ้ย
อ้าว ไม่บอกล่ะ
เอาไปคราฟไม้เลย
เทมเทเดม
ตึ๊บตึ๊บ ไป
คุณอยู่ไหนครับผมไม่เห็นคุณโอเคผมเห็นแล้วคุณกระโดดไม่ขึ้นแล้ว
ไป เชื่อเออเออเออ ตามมาชวบ กระโดดข้ามเซมาดือช็อกโกแลต
ผมกระโดดไม่ได้
ชึบจัว โอ้เจอเมล็ดข้าวด้วย เอ้ยเจอข้าวเพียบเลย ตัดหญ้าเพื่อเอาข้าว
เสลาบึงช็อกกา
เลยดอ
ยังไม่ปิดปากอ่ะ
เออ
ยังไม่ปิดปาก
ปิดไม่ทัน
อืม
เห็นเขายังเนี่ย
เรากำลังตัดไม้อยู่
หัวตัดนี่ตัดพวกหญ้า เอาดอกไม้ ไปคราฟ เห็นเขาปะ
เห็น
วางรองคราฟหน่อย
อยู่กลางทะเล อือหือใหญ่มากจินจะลงไป
อือหือใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
เดี๋ยวเขาให้จินเก็บกล่องคราฟเองนะ
กล่องคราฟวางเร็วดิ
อยู่เดี๋ยวจินเก็บไว้ในตัวจินเลยนะ
เออ ไป เขาคราฟไปปะ ไปตัดไม้ต่อ แชมป์บอกกำลังตัดอยู่เลย ไปเร็วเร็ว เขาขุดไวกว่า เพราะเขาไม่ขี้โกง
อืม โอ้โหนี่ไงขุดไวกว่าโคตรขี้โกงเลย
เขา ใช่ โอ้ย ตัดต่อ อืมเจอเนื้ออร่อย มาเอ้ยเจอปลาหมึกแชมป์ดู
อืมเดี๋ยวเขาจะลงไปหามัน
ไปเดี๋ยวเราไปเอาปลาหมึกกันข้างไหนนะ มาแชมป์มาหาเขาหน่อย เราเจอปลาหมึก
แป๊บขอให้มันได้สามสิบ
เราจะมาฆ่าปลาหมึกก่อน
เขาไม่มีดาบ
อ้อ ไอ้หมึกชั่ว
เดี๋ยวจินก็โดน
โอ้ย มืด
โดนเดี๋ยวจินก็โดนไอ้นั่น
มืดจังโดนละ
ควันสีดำๆ
แต่ไม่เป็นไร เย่ได้เนื้อเอาไหม
ไม่
ไม่หิวอ่ะ
แต่ตอนนี้เขาหิว
หนึ่งสองโอ้เจอกอหิน
เย้
<coughs> เร็วๆ
ครับ
ดูไหนอะแชมป์อยู่ก่อนตรงนู้นเหรอเขาอยู่ตรงนี้
เขาอยู่ไกลมากเพื่อเห็นปลาหมึก
เห็นปะ
เฮ้ย
เห็นปลาหมึกเจ้าแชมป์อะ
อืม
ไปเราไปตัดไม้กัน
จินวางกล่องครับหน่อย
ทำไม
แป๊บหนึ่ง
แป๊บ
เออ จินเกือบตีเขา
อืม จะโดนแชมป์เราเมื่อกี้กองค้าบ่
อืมเจ็ด ไหนอ่ะ
ข้างหลังแชมป์อะ
แล้วก็ อาจินเก็บกล่องคราฟไปเลย เพราะมันเป็นของ
ครับแหละ ที่ขุดเหรอ
อืม
เฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวมึงขุด
โอเครอ
รอเขาขุดกล่องคราฟเสร็จก่อนไปขุดเลย
สวยเนาะ
เขาทางนี้กัน เอ้ามาเอาอะไรใกล้เขาเนี่ย
ติดเก็บของเขาไม่เฉยเลย
เขาอยู่ตรงนี้ เขาขุดลงไปแบบนี้ดีกว่า เผื่อเจอของดี
เขาจะเขาก็จะตามตินไป
อืม ขุดขุด วางกล่องคราฟเพื่อคราฟดาบหิน
เขาทำให้ที่ตินโล่งแป๊บ
เราไม่เจออะไรตอนนี้เจอดินด้วย
จะทำให้ที่ที่ของตินโล่ง
วันนี้เราจะมาอยู่บ้านตรงนี้กันโอเค
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขุดตรงนั้นทำไมเดี๋ยวเขาว่างยังไม่ต้อง มามามา ลงไป
ถ้างั้นเดี๋ยวไปขุดตรงอื่นแล้วกัน
เอามา เฮ้ยไม่เอา
ในเกาะหิน
ไม่เอาตรงนี้
มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากเนาะจินเนาะ
ตรงนี้ ตรงนี้ออก ตามมาทางนี้ แชมป์มาทางนี้
จินจะเสียสละไปเอาถ่านไหม
ฮะ
จินจะเสียสละไปเอาถ่านไหม
อยู่ไหน
ไม่รู้ดิ
ถุย มาแชมป์มาทางนี้
ไปแล้วแหลก
ไม่มีประตูค้าประตูดิ
แหลกมากไม้ก็ไม่พออะ อยู่ไหนกองครับเป็นใครอะ
ของแชมป์อ่ะของเขาไม่ไม่มีเรนเจอร์
มั่ว
ใช่ปะ รางวัล
อือหือ
อะไรวะ
ผู้หญิง ไหนกองครับอยู่กับตินอะ
เฮ้อไม่ใช่เขาบอกแชมป์มานี่
เคมา
เออดี
โอเคมา
เฮ้ยหลบดิ แชมป์อยู่นี่ก่อนเขาต้องการจะคราฟของ
เดี๋ยวเขาขุดให้ที่มันโล่งขึ้นหรอปะ
คราฟเตาอบก่อนแป๊บ
อันนี้คือที่นอน เดี๋ยวเขาต้องวางไว้สำหรับที่นอน พวกเตียงใช่ปะ
แชมป์เขาได้ดาบแล้วนะเอาไหม
เขาชอบขุดเหมือง
เอาดาบไหม
ไม่
ดาบไม้นะ
อืม
งั้นเขาทิ้งก็ได้
จินก็มีใช่ปะล่ะ
เขามีดาบหินแล้ว แชมป์มาใช้ก่อนดิ
โอเคเผื่อเจอซอมบี้ใช่ไหมตินเปิดมันบ้าเหรอ
เปิดดิ
จริงเหรอ
แชมป์มาหิวยังหือ เอาเนื้อไปก่อนอย่ากินหมดนะเหลือให้เขาด้วย เดี๋ยวเขากิน
ตินไม่เผาอ่ะมีเตาไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ยังไม่มีถ่านแชมป์เอาไปก่อนเอาเนื้อไปก่อน ไป เดี๋ยวเขาไปหาถ่านก่อนอ้าวเฮ้ยทำไมออกไม่ได้โอ้โห
โอเคเขาเหลือไว้ติน
ไป
ตินจะไปไหนจะเอาให้เนี่ย
ไปหาของเนี่ยเจอถ่านแล้ว
โอเคคุณเลย อ๋อ ตรงนั้นไงที่เขาบอกว่าตินจะเอาถ่านไหม
อุ้ยไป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  ไป ไป
เขาเผาเขาเผาเขาเผาเนื้อให้
ไปไปไป ชึบ
แม่เรียกว่าให้ไปกินข้าว
ชึบ
หมดแล้วเนาะ เอ้าก็ใช่ก็แม่บอกว่าให้พาหนูไปห้องน้
โอ้ย
พาไปห้องน้ำ
แชมป์ ขอจบคลิป